แย่
เมื่อกี้ลุงเขาไปซื้อหอยนางรมแต่มันปั่นจักรยานไปซื้อมาแล้วก็เดินจักรยานให้เรา
อืม
แต่เราต้องเดินนู่น
มันมีเต็นท์ขายของ
ถูกด้วย ไม่ที่ผมบอก
เนาะ
เป็นเต็นท์เลยเต็นท์เต็นท์นั้นมันเต็นท์
เต็นท์ขายของป่า
แล้วทำไมเราไม่ไปกันวะ
ไปก็ร้านก๋วยเตี๋ยว
พอเราไปเรากลับมามันจะไม่ได้ที่จอดรถเลย
อะไรอีกปวก
เอามัน
ใกล้เหรอเดินไปไม่ได้เหรอ
ต้องมีคนต้องมีคนยืนจองใช่ไหม
เขาปั่นจักรยาน
ไม่เดี๋ยวน่าจะมีที่
เดินไปเรื่อยๆก็ถึงแล้ว
แบล็กเมย์กูเหรอ
นั่งบานาน่าโบ๊ทไป
เออ
ย้อย ย้อย
โอ้โหมียังไม่
อันนี้ชื่อยุ้ยศรีระดาค่ะ
ยังไม่ทันนี้เลยนะ
<laughs>
ชื่ออะไรหมันเขี้ยววิ่งตาม
เออ
เมื่อเช้าเมน
เหรอ
หนีระดาเป็นชื่อเล่นชื่ออะไร
แกล้งมันนะนี่
ผิดหน้าเลย
เดินแล้วท้องอืดไงไม่รู้
ต้องขอฉีดทีนึง
ฟ้องอ่ะ
เจอจับกดนะ ลงไปกว่าที่ยังไม่ไม่เจอ
เต้บอกว่าที่ตูดมึงด้วยนะขอหน้ามึงอะตรงกลางเลย
ที่หัวเปียกก่อน พี่ไทยหรือพี่เต้เอาหัวกดน้ำอะ จับหัว
นี่คือ
อ่ะพี่เต้หรือพี่ไทย
อีอ้วน หน้าไหหลำ <laughs> หน้าผะอืดผะอมมาก
โอ้ยถ่ายใหญ่เห็นขนจมูก
ไม่อยากเดินเล่นเหรอ
ไม่
นี่คู่รักแห่งชาติแห่งปี
ลงไปเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยนะ บ่ายสามแล้ว
ที่ชอบทะเลาะกันบ่อย
ฟรีอ่ะ
แดดไม่ร้อนนะ
ครั้ง <laughs>
เมื่อกี้เดินไปห้องน้ำแดดไม่ร้อน
นี่
อย่านะ
นี่คืออีนางมารร้าย
จะช่วยแบบเขา จินใหญ่มาถ่ายนมฉันทำไม
ชื่อ โซบะโอจิน <laughs>
ชวน ปลุกโยนนะมาให้หน่อยดิเขาชวน ชวนปะ
คือน้องผู้หญิงเสื้อแบบ
อันนี้คือเคด้วย คู่ ที่เป็นทอม
ไม่มีใครที่ได้
เจ๊
ไลนางเอิญ
ดูกระเป๋านะได้เงินอยู่
จบไง